กับโมเดลของการยกร่างรัฐธรรมนูญมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ยังเป็นปมปัญหาเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกนายกและคณะรัฐมนตรีโดยตรงอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นซุปเปอร์ประธานาธิบดีวันนี้ก็มีความเห็นจากคณะกรรมาธิการนะครับที่เสนอแนวคิดนี้ก็คืออาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติก็ไปยื่นเอกสารขอให้คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ยได้มีการตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลที่มีการเสนอยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการปฏิรูปใหม่คุณสมบัติได้มีการนำเอกสารมาชี้แจงและตอบคำถามใน 5 ประเด็นจุดเสี่ยงของการเลือกนายกและคณะรัฐมนตรีโดยตรงโดยเห็นว่าจุดเสี่ยงที่เลือกนายกรัฐมนตรีและครม.โดยตรงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความขัดแย้งในสังคมเพราะเห็นว่าหากพรรคหนึ่งส่งหัวหน้าพรรคแล้วมีคนสำคัญของพรรคอีก 36 คนเพื่อเป็นบัญชีของผู้ที่จะเป็นครม.หากไม่ได้รับเลือกตั้งบัญชีนั้นก็อาจจะต้องตกงานตลอด 4 ปีแล้วที่สำคัญการออกมาเสนอแนวคิดนี้ยังไม่ได้ตกผลึกก็อยากจะให้คณะกรรมาธิการได้มีการพูดคุยกันอย่างรอบคอบฟังเสียงอาจารย์สมบัติครับ
ขออนุญาตชี้แจงเรื่องระบบประธานาธิบดี กับซุปเปอร์ประธานาธิบดีหน่อยนะเพราะถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่คนไทยอาจจะต้องทำความรู้ความเข้าใจคำว่าประธานาธิบดีเนี่ยนะเป็นคำที่เราใช้เรียกชื่อประมุขของประเทศ ประเทศต่างๆทุกประเทศมีประมุขทั้งสิ้นอาจจะเรียกประมุขว่าจักรพรรดิ พระมหากษัตริย์ประธานาธิบดีหรือสุลต่านเรียกได้หลายชื่อนะนั่นชื่อประมุขแต่ถ้าจะเรียกว่าระบบประธานาธิบดี ต้องมีเงื่อนไข หมายความว่านอกจากเป็นประมุขแล้วจะต้องเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารด้วย จึงจะเรียกว่าระบบประธานาธิบดีและก็ระบบเนี้ยมีต้นแบบมาจากประเทศอเมริกาหมายความว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้นนอกจากจะเป็นประมุขของประเทศแล้วยังเป็นหัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจสูงสุดทางการบริหารด้วยจึงเรียกว่าระบบประธาน
อาจารย์สมบัติยังพูดถึงกรณีที่คณะกรรมาธิการยกร่างเตรียมที่จะพิจารณาตัดสินระบบที่มาของนายกและคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับบอกว่าเป็นอำนาจที่กรรมาธิการยกร่างจะตัดสินใจโดยข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองเป็นเพียงข้อเสนอหนึ่งเท่านั้นส่วนกรรมาธิการยกร่างจะพิจารณาอย่างไรไม่ขอก้าวล่วงนะครับแต่ถือว่าเป็นการเสนอทางออกหนึ่งให้กับสังคมไทยและจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่าทุกความเห็นสามารถที่จะอธิบายและมีคำตอบไว้อยู่แล้วนะ